พอเราทำคลิปมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว เราก็จะมีความรู้สึก อ่า เริ่มเหนื่อย เริ่มนอย และก็เริ่มที่จะไม่ค่อยมีพลังที่อยากที่จะไปต่อ เพราะว่าการที่เราทำมากพอ นั่นหมายถึงว่าเราก็จะเจอปัญหาเยอะ แล้วก็บางครั้งเราก็จะพบว่าตัวเองติดเหลือง ติดแดง เนื้อหาต่างๆที่ผิดนโยบาย หรือแม้แต่การที่เราอาจจะโดนคาดโทษอยู่ ซึ่งการที่เราทำผิด เขาก็จะมีระยะเวลาในการคาดโทษอยู่นะคะ ตรงเนี้ยเมื่อไหร่ก็คือเมื่อนั้นเลย โอเคไหมคะ แต่สิ่งเดียวที่เราจะต้องทำนั่นก็คือเราต้องไปต่อเท่านั้น เราจะต้องไม่หยุด ไม่ท้อ ไม่ถอย ไม่นอยนะคะ เพราะเราทำมาเยอะแล้ว เรามาไกลแล้ว เพราะว่ากำลังใจบางทีมันก็อาจจะหล่นหายไปบ้าง มันก็อาจจะไม่เต็มไม่ฟูบ้าง อันนี้ตรงนี้เข้าใจ พี่ปูไข่ก็เป็น เป็นเหมือนกันทุกคนเลย แต่ทุกคนรู้ไหมว่าที่ผ่านมาเราทำมาเยอะมากๆแล้วนะ การที่เราอะทำแล้วผิดพลาดบ้าง นั่นถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนะ การที่เราทำงานแล้วอาจจะเกิดความผิดพลาดขึ้นบ้าง แต่เราก็จะต้องเอ่อรู้แล้วก็ไม่กลับไปทำผิดซ้ำตรงจุดเดิมอีก การทำงานทำแล้วผิด ทำแล้วพลาด เป็นเรื่องปกติธรรมดา เพราะการที่เราไม่ผิดเลย ไม่พลาดเลย นั่นหมายถึงว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลย อ่ะ อันนี้เป็นเรื่องปกติมากๆ แต่ถ้าหากว่าเรารู้แล้วแหละว่าเราทำตรงนี้แล้วมันผิดแบบไหน มันพลาดแบบไหน เราจะแก้แบบไหน เราจะผ่านแบบไหน เมื่อเราผ่านไปได้แล้ว เราจงเรียนรู้แล้วก็เติบโตจากปัญหาที่เราได้เจอมา คือการที่ไม่กลับมาทำผิดซ้ำตรงจุดเดิมอีก ตรงนี้จะทำให้เราเติบโตแล้วก็แข็งแกร่งขึ้น เมื่อเราเข้าใจแล้วว่ายังไงทุกสิ่งทุกอย่างก็จะต้องมีระยะเวลา เราเป็นแค่มนุษย์ธรรมดา เราผิดพลาดได้ เราท้อได้ เรานอยได้ เราใจไม่ฟูไม่เต็มได้ อันนี้เป็นเรื่องปกติเลย แต่สำคัญที่สุดเลยก็คือกลับมาให้เร็ว กลับมาเติมพลังงานใจของตัวเองให้เร็ว และต้องลงมือทำ เราจะต้องกลับมาทำให้หน้าฟีดของเรามีการเคลื่อนไหว ถ้าไม่อย่างนั้น ก็จะถูกลดค่าการมองเห็นลง ก็จะหนักกว่าเดิม เติมพลังงานใจให้ตัวเอง ดึงตัวเองกลับ ทำให้หัวใจของตัวเองฟู แล้วก็พองโตให้เร็วที่สุดนะคะ ยังไงก็ต้องทำ ยังไงก็ต้องไปต่อ ลงสตอรี่ โพสต์รูปภาพ ตรงช่องคุณคิดอะไรอยู่ คลิปสั้น คลิปยาว ว่างไลฟ์สด มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆครีเอเตอร์ ตอบคอมเมนต์ใต้คลิปใต้โพสต์ใต้ไลฟ์ของตัวเอง และไม่ทำผิดกฎ ทำต่อไปต่อ ถ้าไม่อย่างนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมา ก็จะสูญเสียเปล่านะคะ ตรงนี้มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าจะยิ่งหมดพลังไปกว่าเดิมอีกนะคะ การสร้างรายได้อ่ะบน Facebook ไม่ใช่เรื่องที่ยาก ทำได้ทุกๆคนเลย ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องมีความรู้เยอะมากมายก็ทำได้ ขอแค่เราเข้าใจแค่ตัวเอง ให้กำลังใจตัวเองได้ในวันที่เจอปัญหา ฮีลใจตัวเองแล้วไปต่อ เข้มแข็งให้ได้ เติบโตให้ได้ สร้างพลังงานใจดีๆให้กับตัวเองให้ได้ จะยังไงก็ต้องไปต่อ เรียนรู้ตัวเอง ไม่กลับมาถามตัวเองซ้ำๆ ว่าทำทำไม ทำไมต้องทำ ไม่อยากทำแล้ว ไม่อยากไปต่อแล้ว เคลียร์ตัวเองให้จบ ไม่ต้องลังเลสงสัยในความสำเร็จของเจ้าของ ไปต่อทำต่อ เข้าใจระบบ เข้าใจระบบก็สอดคล้องเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราจะต้องเข้าใจตัวเองในการที่เราจะต้องลงมือทำ อ่า เกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียด ในแต่ละหนึ่งวันของเราเหมือนที่พี่ไข่พูดข้างต้น ง่ายมาก สตอรี่ ภาพนิ่ง คลิปสั้น คลิปยาว ว่างไลฟ์สด ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนครีเอเตอร์ ตอบคอมเมนต์ใต้คลิปใต้โพสต์ใต้ไลฟ์ เพราะทุกๆการโพสต์ย่อมหมายถึงการเคลื่อนไหวบนหน้าฟีดของเรา เพราะอย่างนั้นอย่าสะดุด ไปต่อทำต่อ สร้างรายได้กับ Facebook ไม่ใช่เรื่องที่ยาก และก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่าย แต่ทำได้ทุกๆคนเลย ขอแค่วันนี้เราเข้าใจตัวเอง เข้าใจระบบ เข้าใจกฎ พอเข้าใจแล้วเรียนรู้ลงมือทำพัฒนาเจ้าของ เรียนรู้ไม่หยุด ไม่เป็นคนที่ใจบาง ท้อง่าย ล้มเลิกอะไรง่ายๆ ไปต่อทำต่อ ให้พลังงานใจตัวเองได้ฮิวใจตัวเอง ให้ก้าวข้ามปัญหา ผิด แล้วก็ไม่ผิดซ้ำตรงจุดเดิม และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เราจะต้องอยู่บนเส้นทางนี้ไปอีกแสนนาน ผ่านให้ได้ แล้วเราจะสามารถสร้างรายได้บนโลกออนไลน์แบบไม่รู้จบค่ะ เพราะออนไลน์จะอยู่กับเราไปอีกแสนนานนะคะ เรียนรู้ฝึกฝนลงมือทำเติบโตไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ